โดยเป็นจังไดเอื้อยตื้นตันบ่
โดย เห็นแต่หมู่ได้ตัว <laughs> มาถึงตัว้ด้านได้น้ำหนักก็ดีใจ
โอ กะ แบบเคยเห็นแต่คนอื่นได้เนาะ
โดย
บัดพอเห็นตัวเองได้แต่บัด ดีใจ
โดย
ตื้นตันแล้วก็น้ำตาจากไหลเลยแม่นบ่ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกับพี่แดกกาเดินทางมาเพื่อนน้องต้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือสาวไลได้ทายทามเพิ่นวันก่อนก็คืออันน้องต้าเพิ่นก็คือได้เป็นอัน อิหยังเพิ่นเอิ้นเนาะกะว่า
คอตีบ
คอตีบที่ว่ากินน้ำได้ออกทางหูดังเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางมื้อนี้ก็เฮาก็ คือได้มีทางข้าวสารมามอบให้เพิ่นเลยเนาะก็มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีผู้หนึงเนาะที่ว่าเพิ่นก็ได้เอาทุนมาให้ทางสาวไร่เป็นทุนหมุนเวียนเนาะก็ว่ามาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะโดยเพิ่นก็แล้วแต่ว่าซั่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้แบบว่า ให้ผู้นั้นผู้นี้ดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ผู้ที่ว่าบ่มีกินหรือว่าบ่มีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยตอนนี้เฮาก็
เหมาะสมมาพาควรน่ะเนาะ
ได้เอาข้าวมานำแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่รวงบ่หลายดอกเนาะก็5 โลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เพิ่นก็ซอยซำๆเพิ่นซอยได้เนาะโดยทางเฮาก็ได้เอามาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะโดยว่าตอนนี้ทางสไลด์ก็สิเข้าไปหาทางครอบครัวน้องต้าเพิ่นเลยเนาะโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็
โดย ไปฮอดเรือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มานำพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ติดรถมานำแล้วก็มีข้าว5 โลแล้วก็มีปลากระป๋องแล้วก็แป้งนัวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะสำบายดีเด้อเอื้อยเด้อเนาะโดย
สบายดี
โอ้เป็นจังไดบักละ
ไข้ขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้ให้พี่น้องเลย อ่ะนี่ไม้ก่อนนี่ไม้ก่อน นี่เป็นมาใส่เสื้อเด้อลูกเด้อ อ่ะนอนบ่พวกนี้น่ะ
นอน
เพิ่นนอนเนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ โดย ก็คืออาการตอนนี้ไข้ขึ้นบ่
ไข้ขึ้นแล้ว
ไข้ขึ้นแล้วเนาะ บ่ได้เจ็บบ่บัดนี้
บ่เจ็บ
บ่ได้เจ็บแบบคือกินน้ำกินหยังได้บ่ได้ไดของบ่ทางหูดังบัดนี้
ออกก็บ่หลายคือแต่กี้
ออกก็บ่หลายคือแต่กี้
บ่หลายคือแต่กี้
โอ้โดยเนาะ <laughs> ก็เริ่มดีขึ้นไปน้ำแม่นบ่
โดย
ได้กินยาบ่
บ่
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ก็คือกินยาตั้งแต่ไปหาหมอตะกี้พุ่นแหละเนาะ
โดย
บ่ได้กิน หากแต่อาการดีขึ้นไปน้ำ ได้ยินลูกเว้าแบบเสียงแจ้งขึ้นแล้วเป็นเอื้อยดีใจบ่บัดนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจคิดว่ามันสิหายเป็นปกติหั้นนะเฮา
โอ
ฟังเสียงขึ้นแต่ละมื้อคือว่าฟังออกหั้นนะ
้ ก็
ก็เลยดีใจ
เว้าหยังก็คือเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ตะกี้เว้ามาแต่แบบบ่เข้าใจเพราะว่าเสียงมันบ่ออกเลยเนาะ
บ่เข้าใจ
โดยเนาะ กับมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้เดินทางมาเนาะก็ได้ข้าวเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
ได้ข้าวมาให้เอื้อยเพิ่นเนาะแล้วก็ บ่ฮู้ว่าทั้งข้าวน้ำเอื้อยเด้ยังบ่ตอนนี้หรือว่าเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้กินเพราะว่ามื้
ยังพอได้กินเนาะ
อน้องไล่มาสัมภาษณ์มื้อนั้นก็เอาเงินให้แล้วก็เงินผัวแน่ก็ไปซื้ออยู่บ้านโคกใหญ่ซื้อมา20 โล
โอ้กับ
ก็ยังพอได้กินอยู่
กะทั้งรวมกันเนาะ
โดย
เงินที่อันผัวเอื้อยไปเฮ็ดเวียกมาแน่
โดย
กับสมทบเงินทางเฮาเอาให้แน่เนาะ
โดย โดย
ก็ได้ไปซื้อข้าวมากิน
โดย
ตอนนี้ก็ยังอยู่แต่บ่หลาย
ยังอยู่บ่หลาย
เออโดยเนาะดีแล้วล่ะหากแต่มื้อนี้เฮาก็ละเอามาไล่เอามาให้อีกเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
ก็คือ อันนี้แหละเนาะก็หาอะไรเพิ่นเอิ้นนะ5 โลบ่5 โลเนาะโดยกระสอบน้อยหนึงให้พี่น้องนะก็คือสิได้กินได้เฮิงเติบแล้วเนาะ
โดย โดย
อ่ะบักละ
เอามาละเอา
อ่ะนบมือนะลูกขอบใจเด้อจะได้ลูก
เด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะ
มาให้
แล้วก็ มีปลากระป๋องเนาะ ปลากระป๋องว่าเตียงทองให้พี่น้องเลยเด้ <laughs> เคยกินบ่ปลากระป๋องว่าเตียงทองนี่ฮะ
บ่
เห็นก็หาก็เห็นมือลิ
ยังบ่เคย หากเห็นบ่
หาก็เห็นมือตะมิดตะบ่ปากกระป๋องว่าเตียง
บ่เคยเห็น
อ้าว
ทอง
แม่นว่าสว่าเตียงนี่
เห็นแต่น้ำคลิป
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น โอ
เห็นอยู่น้ำคลิ้ปเนาะ
ทางน้องเพิ่นบ่เคยเห็นว่าเตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย <laughs>
แต่ว่า <laughs> ปลากระป๋องตัวจริงหากเห็นมื้อนี้แล้วนี่
ก็ได้ปลากระป๋องมาให้เพิ่น3 ป๋องแล้วก็แป้งนัวถุงหนึงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็เป็นทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนี่ยเด้อเอ้ยเด้อ
โดย นบมือโดยโดยโดยนบมือเอาลูก
โดยอ่ะล่ะใจโดยเนาะ
ขอบใจ
ก็เฮาก็ซอยทางเบื้องต้นก่อนเนาะเพราะว่า
โดยโดย
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่า ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้เนาะเพิ่นก็คิดว่าผู้ใดบ่มีแต่ก็
โดย
ให้สมมาพาควรเพิ่นว่าเนาะ
โดยโดย
โดยเฮาก็ซอยทางเบื้องต้นก่อนว่า ก็ส่ำนี้แหละเนาะเฮ็ดจั่งใด
โดย โดยโดย
<laughs> โดย ก็คือสมมุติว่า
สำนี้ก็ดีใจ
ส่ำนี้นี่กุ้มได้บ่2 มื้อ 3 มื้อเอ้ย
สำนี้ก็ ประมาณนั่นแหละ3 มื้อ ได้
ก็หลายคนเนาะ
คือว่าหลายคน
โดยเนาะ
โดย
นี่สิแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อบักหล่าเด้อปลากระป๋องว่าเตียงนี่เด้อ ทางน้องเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นว่า
หากเห็นตัวจริงนี่นะ
<laughs>
แม่ก็ยังเห็นแต่น้ำคลิปลูกบ่เคยเบิ่งคลิปเคยเนาะ
บ่โอ้เคยเบิ่งแต่คลิปเพิ่นบ่
เคยเบิ่งอยู่คลิปเพิ่น
หากแต่ปลากระป๋องนี่ยังบ่เคยกิน
ยังบ่เคยกินยังบ่เห็นปองจริง้บ่
โอ ก็ลองกินเบิ่งเด้อเอ้ยเด้อเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
เห็นจัง โดย
ก็ เป็นจั่งใดก็ให้ติให้ชมแหน่เพิ่นว่าเนาะก็คันว่ามันแซ่บบ่แซ่บก็เพิ่นสิได้ปรับปรุงคืนเพิ่นว่าหั้นนะเพิ่นว่าน่ะเนาะ
โดย โดย
คันว่าแซ่บก็ว่าแซ่บคันว่าบ่แซ่บตินั่นอันนี้ก็ติชมกันได้เพิ่นว่าเนาะแล้วเพิ่นก็สิได้ปรับปรุงคืนเพิ่นว่าโดยเนาะ
โดย
จั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นว่าบ่เคยกินบ่เคยเห็นเพิ่นว่า <laughs> แต่ เคยเห็นแต่เห็นแต่น้ำคลิปเนาะ
เห็นแต่นั่นคิดกับแม่แหละเห็นลูกบ่เคยเห็นหรอกเพราะว่าลูกบ่เคยเบิ่ง
แม่นบ่บักละ บ่มีโทรศัพท์บ่สั่งบ่เห็นดุ
มีอยู่แต่บ่ได้เบิ่ง
เห็นก็บ่เบิ่งแล้วเล่นแต่เกม
มีก็บ่ได้คอยเบิ่งคลิปเนาะดินเกมในหยังไปเนาะ
บ่ได้เบิ่ง
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็เด็กน้อยกำลังอยู่กับเกมเนาะ
โดย
หากแต่ก็เรื่องพยาธิพะเยาเนาะ บ่ได้กินหืดกินยาเลยแม่นบ่
โดย บ่ได้กินเลย
ดีได้ล่ะลูกหลายที่ว่าอาการดีขึ้นเนาะ
ดี
เริ่มดีได้ <laughs> ก็คือสิฮู้แหละคนเฮาก็เคยมาหาเพิ่นเทื่อนึงแล้วเว้าทางน้องต้าเนาะเพิ่นชื่อน้องต้า
โดย โดย
ก็เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย โดยมันบ่ได้เข้า
เป็นหยังคือบ่เข้าลูก
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน เรียนฮอดป.ใดซะ
ป.5
ป.5 ป.5 อ่านได้อยู่บ่
บ่
บ่ได้ซ้ำ
บ่หากระโดดบ่จ๊ะ
ป .5 คือบ่เป็นหยังเลยบ่ ฮะ มันเป็นเพราะหยังจึงว่าอ่านหนังสือบ่ได้ลูกบ่ได้เรียนบ่หรือว่าแนวใด
เรียนอยู่
เรียนอยู่แต่อ่านบ่เป็น
เรียนบ่เป็น
เอ้า
เขียนได้อยู่
เขียนอะไรอยู่ เว้าดังๆเด้อบักหลาบ่ต้องอาย เว้าคือเอื้อยเว้านำเจ้านี่ <laughs> โดยย่านผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ยินเนาะ แล้วคือจะเข้าอีกอยู่บ่หรือว่าอย่าเลยเดี๋ยวนี้
อย่าเลย
อย่าเลยบ่เข้าอีกเลย
บ่
เอาคือบ่อยากเข้า ค้านบ่หรือว่าแนวใด เบิ่งนี่คือสิขี้คร้านหลายกว่าเนาะ
เรียนบ่เป็น
<laughs> คือสิขี้คร้านจะเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างก็ย่าน
บ่แต่ก่อนก็บ่ได้มีโทรศัพท์เนาะออกเลย
แบบ แต่ก่อนก็บ่ได้มีโทรศัพท์เพิ่นก็ออกเรียนแต่ตอนบ่มีโทรศัพท์พูดเนาะ
แม่น
มาแล้วก็บ่ได้มักการเรียนบ่ลูก ใจบ่ได้มักบ่
มักอยู่แต่เรียนบ่เป็น
มักอยู่แต่เรียนบ่เป็นเอ้า
มักอยู่แต่เรียนบ่เป็น
มักอยู่แต่เรียนบ่เป็นบาดนี้ มันก็เรื่องเรียนมันก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะบักหล่ะเนาะ ใจมัก เฮาเรียนบ่เป็นเฮาก็ใช้ใจหรือว่าค่อยเป็นค่อยไปมันก็เป็นเองมันบักหลาย บ่แม่นว่าข้อยเรียนบ่เป็นนะข้อยอยากหย่าเด้เดี๋ยวนี้ หย่ายิ่งบ่เป็นได้แม่นบ่
แม่น
เนาะ
ยังอยากยังบ่เป็น
<laughs> โดยเนาะก็ มาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อนี้ก็คือว่าอาการทางน้องต้าก็ดีขึ้นแล้วเนาะเฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็ มีทางข้าวแน่เนาะมาให้ทางเอื้อยเพิ่นกับน้องต้า ก็เป็นทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากทางไทยเด้อเอื้อยเด้อเพิ่นก็บ่ได้
โดย
ประสงค์ออกนามเนาะ
โดย
เพิ่นก็ซอยเรือ เป็นทั้งอันทุนแบบให้สายบุญไปซอยซ้ำ เพิ่นช่วยได้ว่าซั่นซะ
โดยโดย
โดยพอสมมาพระควรว่าครอบครัวใดที่บ่มีกินน่ะจั่งซอยเพิ่นว่าซั่นนะ
โดย
โดยเนาะแล้วก็อยากให้ทางเอื้อยนี่ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอื้อยเนาะ
โดยขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่อยู่ฝั่งไทยเนาะที่ได้ช่วยเหลือมาทั้งพี่และทั้งผู้ทุกข์ผู้ยากนี่แล้วขออวยพรให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อนอนหลับจะได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก่มือโทษโทษมาพานมาจะมาเบียดให้อยู่ดีมีแฮงอายุมากกว่านี้นะจ๊ะธุ
ขอบคุณเด้อ
สาธุเนาะโดยได้ทางเอื้อยเพิ่นก็อวยพรเป็นอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอวยพรก็แบบอยากดีใจน้ำตาอยากออกน้ำแน่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเป็นจังไดเอื้อยตื้นตันบ่
โดย เห็นแต่หมู่ได้ตัว <laughs> มาถึงตัว้ด้านได้น้ำหนักก็ดีใจ
โอ ก็ แบบเคยเห็นแต่คนอื่นได้เนาะ
โดย
บัดพอเห็นตัวเองได้แต่บัด ดีใจ
โดย
ตื้นตันแล้วก็น้ำตาอยากไหลเลยแม่นบ่
โดย
โอ้โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอตัวเองได้แต่ก็ดีใจบัดนี้เนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังซี่แหละคือการเอาให้ผู้ต้อนรับก็ดีใจเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ผู้เอาให้ก็ดีใจแล้วก็ผู้รับก็ดีใจ
โดย
โดย
ถ้านี่ก็ให้ชาวไร่อยู่ดีมีแฮงเด้อมันเป็นกันเด้อชาวไร่เด้อที่มาช่วยเหลือทั้งเอื้อยนี่แล้วทุกข์ยากก็ได้ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
โดยเนาะ โดยเนาะ
มันคนยังก็กันให้ร่ำให้รวย
โด
<laughs> ทำอะไรก็ให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อชาวไร่เด้อ
ย สา ธุเนาะเพิ่นก็อวยพรทั้งสาวไลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยบักหล่าได้อวยพรเพิ่นเป็นบ่ลูก
บ่
บ่เป็นโอ้เนาะบ่เป็นก็บ่เป็นหยังบ่อยากลองมึงมุกล่ะ
บ่
<laughs> เด้อแซวเพิ่นน้องเพิ่นดิ้นเพิ่นพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะแม่อวยพรก็ถือว่า ได้แล้วเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ นี่ทางบ้านทางเมืองเฮาเนาะ เวียกการงานอีหยังก็คือมีแต่ฝ่ายซ้ายแม่นบ่
แม่น
ก็คือทางเอื้อยนี่บ่มีการมีงานเฮ็ดเลย
บ่มี
ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบการงานเฮ็ดมีทางแม่หญิงนี่สิได้ไปอยู่บ่
อยากไป มีทางผู้หญิงก็มีแต่ไปซอยเราหั้นแหละ
ช่วยทางผัวเนาะ
ผสมปูนซอยหิ้วปูนซอยคนชายให้เราแหละ
โดย เอาไม้ให้แม่อยู่ลูกบัดนี้ โอ้ แบบคือไปเฮ็ดงานแบบผสมปูนก็ อิฐก็หยังนี่เราเฮ็ดกันจักคนเอื้อยทางผัว
ตอนชวนมาเราก็อยากไปเฮ็ดผู้เดียวแล้วเราบ่ค่อยได้เฮ็ดกับหมู่ดอก
เฮ็ดผู้เดียว
โดย
คำว่าคือเจ้าว่างก็ไปซอย
ไป แต่ก่อนคันบ่มีลูกแฮ่งไปนำกันตลอด
แต่นี่บัดยากลูกแน่เนาะ
อันนี้ยากลูกแน่ลูกไปก็เฮ็ดแน่บ่ได้เฮ็ดแน่หั้นแหละ
โดยเนาะบัดนี้ก็ยากลูกแล้วก็บ่ได้ค่อยไปนำกัน
โดย
เราก็เลยเฮ็ดเวียกผู้เดียว
โดย
เขาว่าบ่ยากยังว่าไปเฮ็ดซอยกันเนาะ
แม่น
ยังว่าสิได้ค่าแรงเพิ่มนำกันอีกเนาะ
ช่วยกัน
ค่าแรงเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฮาเท่าไหร่เป็นสร้างนี่คำว่าบ่อนเราไปเฮ็ดนะ
เป็นสร้าง เป็นสร้างก็120,000ว่าไงแต่กินเอง
120,000กินอยู่กับเฮา
กินอยู่กับเฮาทุกอย่าง
โอ้ เที่ยวไปกลับบ่
ตอนนี้ยังบ่มีตอนมาบ้านว่าไปเฮ็ดอยู่หั่น บ่ได้ไปกับเฮ็ดกับบ่อน
บ่แต่เฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่ ก็คืออ
อยู่บ้านเฮานี่ปัจจุบันนี้ยังบ่ทันมีแต่ไปปูกะโลให้เงินบ่โนอย่างเดียว
ยู่ปัจจุบันนี่อยู่บ้านนี่ยังบ่มี โอ้มีแต่ไปเฮ็ดเวียกบ่อนเดียวทวอนเฮือนอันเฒ่าแก่โน่เพิ่นหั้น
บ่อนเดียวนะ แม่น
โอ้โดยเนาะ จังซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่นมื้อนี้เฮาเห็นทั้งเอื้อยเพิ่นยิ้มได้เฮาก็ดีใจเนาะหากแต่อวยพรเมื่อกี้นี่ก็คือเพิ่นสิให้นะพี่น้องถ้าอวยพรเหิงกว่านี้ยันน้ำตาคุอยู่ <laughs> ก็ ดีใจแน่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
บ่เคยได้เฮ็ดจังได๋สาได้ส่ำนี้ก็
โดย
ดีใจ เนาะบักหลาเนาะ ก็คือบ่เคยได้จักเทื่อบ่เอ่ยแบบนี้ก็
บ่เคย
บ่เคย ถึงสิบ่ดวงลายหากเท่าไรส่ำนี้เฮาก็ดีใจเนาะ
บ่ลงละ แม่น ถึงสิได้ก็เฮาก็ไปขอหมู่มันก็ยากหั้นแหละ
โดย หากแต่ขอหมู่นี่
มันก็สิบ่ได้ส่ำนี้
บ่ได้ส่ำนี้ซับ ได้
แม่น
จักสิพอมาหรือบ่เนาะ
บ่แม่น
โดยเนาะจังซี่แหละ
แต่อันนี้เฮาก็บ่ได้ไปขอเพิ่นก็มาบริจาคเฮาก็ดีใจ
โดย ก็ดีมุกดีใจได้ส่ำนี้เนาะ
โดย
ทางลูกสาวก็นอนให้พี่น้อย
นอนลูกสาว
วันนี้พัดลมเปิดบ่
บ่มีฮ้อน
ฮ้อนเนาะอ้าวคือฝนสิตกเนาะเอ้ยเนาะ
ฝนสิตก
พัดลมเปิดก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ตะลุมตะลางไปได้เนาะ
อยู่ตารางคุมื้อบ่ได้อยู่เทิงเรือนเลยมันฮ้อน
ตอนเที่ยงนี่ได้ยังกินซะมื้อนี้
ตอนเที่ยงบ่มื้อนี้นั่นได้น้องสาวเอาปลามาแต่นาเขาอยู่ผายบัก เพิ่นแบ่งให้เพิ่นอุปลา
เพิ่นแบ่งปันเนาะโอ้โดยเนาะ
กับมาหอยสาลี่แน่เพิ่นมาให้แมลงก็สิก้อยหอยสาลี่แหละ
แมลงก้อยหอยสาลี่
โดย
เอาปลากระป๋องว่าเตียงเชื่อชิมอยู่ว่าสานี่
เฮ้ย ปลากระป๋องยันลูกชายยันกินตอนเที่ยงนี่แล้วนี่จ้ะ
โอ้ยสิได้แกะกินตอนเที่ยงนี่แหละเนาะบักละอ๋อ โอ้อยากลองซีมมึงอยู่บ่นี่ฮะ สิลองซีมอยู่บ่บักละ ฮะ สิลองซีมช่วงเที่ยงนี่แหละนี่เนาะ <laughs> โดยให้พี่น้องแซวเพิ่นดินให้พี่น้องเนาะ โดยป้าจังนั้นก็สิได้ขอตัวเมื่อและสะเลอเอื้อยเด้อ เฮาก็ได้เอาข้าวมามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะก็ซอย
โดย
ทางเบื้องต้นนี่แหละพี่น้องเนาะก็ได้เล็กน้อยๆน้ำจิตน้ำใจซะเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็มีจิตใจเพื่อแผ่เนาะ
โดย
เพิ่นก็อยากซอยเดือนั่นแหละ เพิ่นก็ เบิ่งคลิปเพิ่นก็ว่าคอมเมนต์มาเพิ่นก็โอ้ยก็สงสารเมตตาเด้ว่าซั่นเนาะ
โดย
ในอย่างทางน้องเพิ่นก็ เป็นหยังเพิ่นเอิ้นโรคคอตีบเนาะ
ลูกคอตีบ
โรคคอตีบเพิ่นก็อยากให้มาถามอาการแน่เป็นจังไดไข้แน่บ่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็คือตอนนี้ไข้แล้ว
โดย
การเว้าการจาก็แจ้งขึ้นแล้ว
แจ้งขึ้นแล้วฟังออก
ฟังออก หากแต่ยังเว้าค่อยคือเก่า
บ่ค่อยเลย
<laughs> โดย <laughs> ก็เราก็เป็นคนขี้อายเนาะอายบ่พวกละ
<laughs> คนขี้อายเอ้ย
อาย โอ้ย อายวันนี้สมมติว่าใหญ่ไปจีบสาวสิได้อยู่บ่สาวนี่ฮะ อายแท้ <laughs> แล้วอันนี้จีบผู้สาวบ่ได้นำหมู่หรอกอายซ้ำอันนี้ <laughs> โดยว่าหยอกเพิ่นให้พี่น้องเลย เนาะป้ากระแสขอตัวเมื่อแล้วสิเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
โดย
ขอขอบใจ
ไป โดยสบายดีเด้อเอื้อยเด้
สบายด
อสีบายดีลูกละโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ออกมาแล้วเนาะก็ เอาข้าวมามอบให้เอื้อยเพิ่นเนาะ ก็ซอยทางเบื้องต้นก่อนเนาะหากแต่ถ้าใครอยากซอยก็ซอยได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะซอยทางครอบครัวน้องต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็ ผู้ใดมีใจศรัทธาเนาะ ใจบุญใจกุศลเนาะอยากซอยเหลือทางครอบครัวน้องต้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็ซอยได้เนาะพี่น้องเอ้ย โดยก็ซุมื้อนี้เพิ่นก็ บ่มีน้ำอันบ่มีน้ำใช้ก็แม่นบ่มีข้าวกินก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขาดเขินในอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนหลังนี้เนาะ โดยพี่แดะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีทุกอย่างเพราะว่าไฟนี่เพิ่นก็ต่อเฮือนจากไฟเพิ่นนี่ก็ต่อจากเฮือนน้องเอมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไฟเพิ่นก็บ่มีน้ำนิ่มเพิ่นก็บ่มีเพิ่นก็ใช้น้ำน้องเอเพิ่นเบิดเลยเนาะจากทางครอบครัว แม่น้องต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยคือว่าเนี่ยทางเพิ่นก็บ่มีเนาะโดย ว่าตอนนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วให้พี่น้องเนาะกลับไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องเนาะถ้าสาวไล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ โดยตอนนี้สาวไล่ก็ ขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไล่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสาวไล่ก็กล่าวคำว่าสำบายดี